สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบเจาะลึกดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและทุกสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์ ในวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์แฮชแบ็กยอดนิยมที่หลายคนรอคอย กับ Suzuki Swift รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่มาพร้อมกับการอัปเดตโฉมจากปี 2024 Facelift ให้ดูสปอร์ตล้ำสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น Suzuki Swift ถือว่าเป็นหนึ่งในรถแฮชแบ็กที่ได้รับความนิยมสูงมากในตลาดทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยจุดเด่นด้านความกระทัดรัดคล่องตัวในการขับขี่ภายในกว้างเกินคาด และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อ รุ่นใหม่นี้ Suzuki ได้ปรับปรุงทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในเพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้ดีกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Suzuki Swift 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัด แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูกว้าง และมีความสปอร์ตมากขึ้น ตกแต่งด้วยโครเมียมบางๆ ให้ความพรีเมียมแต่ยังคงความเรียบง่ายในสไตล์ญี่ปุ่น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยให้รถดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยขึ้น มองด้านข้าง Swift 2026 ยังคงสัดส่วนกระทัดรัดที่หลายคนชื่นชอบ แต่เสริมด้วยเส้นสายใหม่ที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงและเส้นตัวถังถูกออกแบบให้มีมิติชัดเจนมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตส่วนด้านท้ายก็มาพร้อมกับไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ดูเรียบง่ายแต่สวยงาม และสปอยเลอร์เล็กๆที่ด้านบนทำให้ภาพรวมดูเป็นแฮชแบ็กสปอร์ตพรีเมียม ถัดมาที่ภายใน Suzuki Swift 2026 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้ดูหรูหราและทันสมัยขึ้น คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น วัสดุภายในใช้โทนสีทูโทนที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support ที่จัดเต็มยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Swift รุ่นใหม่ไม่ใช่แค่รถเล็กสำหรับในเมือง แต่ยังเหมาะกับการเดินทางไกลและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Suzuki Swift 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร Dual Jet ที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้กำลังประมาณ 83 แรงม้าทำงานร่วมกับระบบ Mild Hybrid ขนาดเล็กที่ช่วยเสริมแรงบิดและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้การขับขี่ราบรื่น และตอบสนองได้ดีกว่าเดิม Swift ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นจุดขายสำคัญที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับเซตใหม่เพื่อให้รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้ดีกว่าเดิม ตัวรถมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายมากขึ้น เหมาะกับทั้งวัยรุ่นที่ชอบความสปอร์ต และครอบครัวเล็กๆ ที่มองหารถใช้งานประจำวัน เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีซูซูกิยังเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาเช่นระบบ Keyless พร้อมปุ่ม Start Stop ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ พอร์ตชาร์จ USB-C สำหรับอุปกรณ์พกพา และระบบเชื่อมต่อออนไลน์บางฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ในแง่ของราคา Suzuki Swift 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นใกล้เคียงรุ่นก่อนหน้า โดยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 600,000 ถึง 700,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับคนที่กำลังมองหารถแฮชแบ็กที่ครบเครื่อง ทั้งดีไซน์สวยเทคโนโลยีจัดเต็มและความประหยัดที่เป็นจุดขายตลอดกาลของ Swift Suzuki Swift 2026 จึงเป็นรถที่เหมาะสมกับคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวในการขับขี่ แต่ก็ยังสามารถรองรับการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน และดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ถือว่าเป็นการปรับโฉมที่คุ้มค่ารอคอยจริง ๆ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Suzuki Swift 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดใครที่กำลังมองหารถเล็กแต่สเปคใหญ่ คุ้มค่าประหยัด และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม MotorMotive ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ